หดสุดแล้วเนี่ยเขาบอกว่า 22 เซนช่วงนี้นะครับ 22 เซนติเมตร สวัสดีครับ จากร้าน Fix Camera วันนี้พบกันแบบตัวเป็นๆเลยนะ มาที่สวนรถไฟนะสวนวชิระเบญจทัศน์วันที่บันทึกเนี่ย 20 ธันวาแล้วใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขออนุญาตถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนให้ความสนใจติดตามช่องของเรามาตลอด ขอบพระคุณมากๆทุกท่านเลย ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงโชคดีตลอด มีธุระที่สวนรถไฟอยู่แล้วก็เลย มาแนะนำนะสำหรับท่านที่สนใจที่จะทำ content สาย YouTube หรือว่าใช้ท่องเที่ยวทั่วๆไปก็พอแล้ว เพราะว่ามันราคาไม่ได้แพงอะไรนะ หลักร้อย เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้การถือกล้องการจับกล้องเนี่ยมั่นคงมากขึ้นเยอะเลย เราคงเคยดูคลิปบางคลิป เราดูจากความรู้สึกของเราเองนะดูคลิปที่แบบมีการแพนกล้องไปมากล้องสั่นไหวกล้องอะไรวุบวับวุบวับเนี่ยเราจะรู้สึกว่ารำคาญใช่ไหมรำคาญแล้วก็เวียนหัวแล้วเราก็ไม่สามารถทนดูได้ เจ้าตัวอุปกรณ์เล็กๆพวกนี้ไม่กี่ตังค์เองฮะเดี๋ยวผมลงราคาไว้ให้นะพอดีผมออกมาข้างนอกผมไม่ได้ ดูยังไม่ได้แกะเลยฮะ เป็นของ ULANZI MT16 Vlog Now with ulanzi ก็เป็นอุปกรณ์สำหรับคนเน้นสำหรับการ Vlog ก็คือการ บันทึก video นะ video log นั่นเอง video log ก็คือ การถ่าย video แบบไดอารี่แบบเก็บเรื่องราว พาเดินเที่ยวเดินชมอะไรเงี้ยไม่เดินก็ได้นะจริงๆนั่งคุยอย่างนี้ก็ถือเป็น vlog เหมือนกัน แล้วแต่คนจะนิยามนะฮะเดี๋ยวผมตัดกล่องก่อนนะเขาซีลมาขออนุญาต <laughs> มีด แพ็กเกจมาสวยงามนะของ ulanzi ที่ผมใช้ของเขาหลายอย่างแล้วนะ สั่งมาเยอะแล้วไฟ เนี่ยไฟ video ดวงเล็กๆอย่างนี้ก็สั่งเขามาเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ดีมากเลยใช้ดีมากเป็นไฟ LED 49 ดวงนะมี RGB ด้วยปรับแสงสีได้ อ่ะเปิดกล่องมาก็จะพบกับว่ามี มันเป็น outdoor ไม่มีโต๊ะไม่มีอะไรเนาะล่วงๆมาก็เป็นคล้ายๆใบแนะนำของเขา ไม่ได้เป็นใบรับประกันอะไรนะฮะ แล้วก็ใส่มาใน blister pack แบบนี้ ดูดีนะครับวัสดุดูสวยงามกว่ารุ่นเก่าๆเยอะเลยผมของเก่าๆผมเคยแนะนำไปเนี่ยก็มีหลายแบบที่เคยใช้กับมือถือนะเป็นรุ่นเนี้ยหลัก10 บาทนะตอนนี้ แล้วก็หัวนี่ก็ประมาณ 40-50 บาทหัวจับมือถือ แบบนี้ดี ถูกเน้นถูกนะ จับแล้วมั่นคงแล้วก็หายแล้วก็ไม่เสียดายใช้เป็นด้ามถือได้ใช้เป็นขาตั้งได้ใช้ไปมัดกับพวกกิ่งไม้อะไรพวกนี้ก็ได้พวกนี้แนะนำไปแล้ว แล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นแบบนี้อันนี้ก็แนะนำไปแล้วเหมือนกันอันนี้ของยี่ห้อ Ander นะ Ander ก็ใช้ดึง ออกมาได้เป็น2 step ตั้งได้ ตั้งกลางราบแบบนี้ก็ได้ หรือจะตั้งแบบสูงหน่อยก็ได้ บิดตรงนี้มาก็ตั้งได้แค่นี้อันนี้ก็ดี อันนี้ผมก็ชอบนะ ชอบแล้วก็ใช้อยู่ในทริปที่เดินทางสบายๆก็จะใช้ตัวนี้แหละ จับมือถือมั่ง ตัวนี้ผมใช้กับกล้อง mirrorless ด้วยซ้ำไปนะ ใช้กับ EOS M50 ได้ สบายๆเลย เดี๋ยวผมแนะนำตัวนี้ก่อน ตัวนี้ ULANZI MT16 เนี่ยนะ น้ำหนักเบานะครับ ถ้าตามสเปคเขาเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นสเปคขึ้นอะไรให้แล้วกัน หดสุดแล้วเนี่ยเขาบอกว่า 22 เซนช่วงนี้นะครับ 22 เซนติเมตร แล้วก็ Extend ได้ Scalable ก็คือปรับไปใช้งานอย่างอื่นได้ตามความเหมาะสมเลย แล้วแต่เราจะชอบ หดสุดแล้วเนี่ยเหลือ 22 เซนก็สบายๆนะครับ ใส่กระเป๋ากางเกงแบบนี้ได้เลย หรือเหน็บกระเป๋าหลังอย่างนี้ ก็ได้นะครับ สะดวกสบาย แล้วก็รูปร่างมันจะเป็นแบบเนียนๆกลืนๆแบบเงี้ย ไม่ติดไม่อะไรไม่สะดุดเลยนะ อันนี้เป็นขาแบบ เปิดมาเป็น tripod นะครับ 3 ด้าน แล้วเวลาเรามาจับอย่างนี้มันก็โอเค ยืดได้ เห็นไหมครับ ยืดได้ 1 ท่อน 2 ท่อน 3 ท่อน 4 ท่อนนะ ยืดได้อีก 4 ท่อน หัวที่ให้มาเป็นหัวแบบ ball head นะ หัวบอลนะ ก็คือปรับทิศทางอิสระ แล้วก็ถ้าต้องการปรับเป็นแนว vertical หรือต้องการพับเก็บก็จะมีร่องตรงนี้ จะมีร่องตรงนี้ไว้ให้เราพับเก็บเข้ามาแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็มี cold shoe ตัวนี้เอาไว้สำหรับเวลาเราอยากจะเสริมไฟ นะ ติดไฟเสริมเข้าไป ตรงนี้หรือว่าติดไมโครโฟน wireless นะ เราก็ไม่ต้องไปติด เกะกะบนตัวกล้องเราก็ ติดไฟเสริมเข้าไปตรงนี้ได้เลย หัวที่จะใช้เนี่ยแนะนำให้ซื้อ หัวแบบนี้ หัวแบบนี้ก็จะประมาณ 80 กว่าบาทนะฮะ อย่างทั่วๆไปเนี่ย มันจะเป็นสปริงอย่างนี้ แล้วก็มี cold shoe ตรงนี้อีกตัวหนึ่งด้วย เผื่อเราต้องการติดไมค์ด้วยติดไฟด้วย เราก็ใช้2อย่างได้เลย อันนี้เขาไม่ได้แถมมานะฮะ แต่แนะนำว่าถ้าใครจะทำ Vlog หรือทำ content YouTube มือใหม่ พวกนี้ ถ้าจะใช้กับมือถือก็ใช้ตัวนี้ ตัวนี้มีขายเยอะแยะเลยนะ phone holder เรียก phone holder หรือหัวจับมือถือไป search ดูในร้าน Shopee ใน Lazada อะไรได้เลย เสร็จแล้วเราก็เอามือถือของเรา เดี๋ยวหามือถือก่อนใช้มือถือของผมแสดงแบบเลยแล้วกัน จะใช้กล้องหน้ากล้องหลังอะไรเราก็ ติดเข้าไปแบบนี้ เห็นไหมครับ ปรับหัวบอลให้ มีความหนืดๆนิดๆก่อน สมมุติว่ายังไม่เอาไฟนะยังไม่เอาไฟแล้วก็ถอดไฟเก็บก่อน อย่างนี้ ถือได้ต้องการใช้เป็น selfie แล้วก็ยืดได้ หรือว่าต้องการความมั่นคงนะเราก็เอา ตัวนี้มาค้ำกับลำตัวเราไว้เนี่ยก็ได้ เปิดก้านนิดหนึ่งก็ได้มันก็จะแข็งแรงมั่นคงยิ่งขึ้นนะเดิน ถ่ายเนี่ยแล้วก็ค่อยๆหมุนค่อยๆแพนกล้องช้าๆ จะรู้สึกว่ากล้องเนี่ยไม่สั่นไหวไม่วูบวาบ ทำไมผมไม่แนะนำให้ใช้กันสั่นของมือถือเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ผลจริงมันเป็นการสั่นอิเล็กทรอนิกส์นะ Electronic Image Stabilizer EIS บางทีเนี่ยมันไป crop ภาพทำให้มุมภาพเราแคบลงด้วยแล้วก็ไม่ได้กันสั่นอะไรจริงจังด้วยนะสู้หา ขาตั้งที่มันมั่นคงดีกว่าอย่างเงี้ยแล้วก็ เดินถือเลย นะเดินถือแบบนี้เลย อันนี้ค้ำกับลำตัวไว้เนี่ยมันจะช่วยได้มากเลยนะฮะ ยิ่งบางคนมีสายเชือกอย่างเงี้ย คล้ายๆสายอย่างเงี้ยนะครับสมมุติว่าตัวนี้แล้วกันคล้องมันจะยิ่งมั่นคงใหญ่เลยแต่ว่าต้องเป็นสายที่ไม่ยืดอย่างนี้นะเป็นสายที่มันค่อนข้างจะ fix ตำแหน่งหน่อย จะช่วยความมั่นคง stable ทางตรงคอด้วยตรงนี้ด้วย เป็น2จุดเลยเห็นไหมฮะ อันนี้คือเทคนิคของการถ่าย ด้วยมือถือหรือด้วย กล้องที่ไม่มีการสั่นนะให้มันช่วยลดการสั่นได้อันนี้ไม่ได้ใช้กับมือถือได้อย่างเดียวนะครับใช้กับพวกกล้อง Action Cam Action Cam ส่วนมากเขามีการสั่นอยู่แล้วดีอยู่แล้ว หรือบางท่านใช้กับ Mirrorless ไม่ต้องใช้กันสั่นหรือว่าไม่มีกันสั่นก็ใช้วิธีนี้ช่วยได้ ถึงแม้จะมีกันสั่นแต่ว่าวิธีนี้ก็ยังมีประโยชน์ไอหัวจับแบบนี้มันก็มีประโยชน์อีกอย่างนึงคือนอกจากจะจับ เสียบเกลียวทางด้านล่างแล้วเนี่ย มันย้ายมาเสียบทางด้านหลังด้วยจะมีรูเกลียวตรงนี้เห็นไหมครับ ขันเกลียวเข้าไปตรงนี้ทำให้ตัว โทรศัพท์เราไม่สูงขึ้นไป เวลาเราต้องการถ่ายในระยะใกล้ๆหรือในที่แคบๆไปเดิน walking street ที่ คนเยอะๆคนแน่นๆเบียดกันไปเดินย่านชินไซบาชิย่านตลาดนัดจตุจักรที่คนเยอะๆเนี่ย อันนี้มันจะหดลงมาเหลือแค่นี้เองหรือเราจะถ่ายแนวตั้งก็จะเป็นแบบนี้เอง เห็นไหมฮะมันจะ สะดวกขึ้นก็มันจะสะดวกเข้าไปอีกแล้วเราก็หด สั้นๆเหลือแค่นี้เป็นด้ามจับ ธรรมดาเลยเป็น handle นะเป็น phone handle ธรรมดาแล้วหมุนแนวตั้งแนวนอนได้สบายๆจับแบบนี้มั่นคงกว่าด้วยนะไม่ต้องกลัวว่าชนกับใครไปเดินไป สะดุดไปชนใครแล้วก็จะ หล่นโทรศัพท์เราจะเสียง่ายวันนี้คุยแต่เรื่องขานะจริงๆควรจะมีไมค์ด้วยแต่นี่ผมใช้ wireless ที่ติดมากับชุดของ DJI Pocket 2 อยู่แล้วถ้าเราไม่ได้มี wireless เนี่ยเราก็ใช้ไมค์ธรรมดาก็เหลือเฟือแล้วครับไม่ต้องเป็น wireless อะไรตอนนี้เขาเริ่มฉีดน้ำแล้วที่สวน <laughs> ไม่รู้จะมาถึงตรงที่เรานั่งหรือเปล่า ทีนี้ในโหมดที่เราเอามาใช้เป็นขาตั้งกล้อง ธรรมดาเราก็ตั้งได้แบบนี้ อันนี้ตั้งเพื่อการถ่าย เรามาวิ่งออกกำลังกาย เรามาขี่จักรยาน เราต้องการถ่ายมุมต่ำๆก็ตั้งแบบนี้ หรือว่าเรามีที่ตั้ง อีกชั้นหนึ่งที่สูงขึ้นมา อันนี้เป็นขอนไม้เนี่ยนะ เราก็ตั้งแบบนี้ได้เลยเห็นไหมครับ สะดวกสบายคล่องตัว ใช้กับมือถือนี่แหละ หรือใช้กับกล้อง mirrorless เบาๆเล็กๆได้ที่ติดเลนส์คิดนะฮะ โยกตำแหน่งหัวเนี่ยโยกได้ เสร็จแล้วเราพอได้ตำแหน่งแล้วเราก็ล็อก ตรงนี้ให้แน่น มันก็จะอยู่มั่นคงเลย หรือเราต้องการสูงขึ้น เราก็ ดึง ขึ้นมาแบบนี้ นะครับ แล้วก็ตั้งได้เหมือนเดิม ถ้าเรากางราบลงไปเลยเนี่ย ตรงขากลางนี่จะเป็นตัวช่วยเพิ่มความมั่นคงอีกจุดหนึ่งนะ เป็นจุดที่ เพิ่มความแข็งแรง เพราะว่าบางทีขานี้มันอาจจะแค่พอประคองนะครับ ถ้าไปถ่าย วีล็อกพวกร้านอาหารแนวกินแนวอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องสูงมาก แล้วก็ไม่ต้องตั้งให้มันกลางมากแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ แคบๆแบบนี้ มันก็จะกินเนื้อที่บนโต๊ะอาหารน้อยลง แล้วเราก็ปรับ เนี่ย ปรับอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะขาแต่ละขามันเป็นอิสระ ไม่จำเป็นต้องกางเท่ากันทุกขานะ สองขานี้สูงหน่อย ขานี้ปรับมาเตี้ยหน่อย กล้องมันจะได้ ก้มลงมาถ่ายระหว่างบรรยากาศเรากินเรานั่งคุยในร้านอาหาร สำหรับการเริ่มต้น งานสายยูทูบเบอร์เนี่ย ผมก็อยากให้ ลงทุนกันไม่มากนัก ทำอย่าไปซีเรียสนะฮะ ทำคิดว่าเป็นประสบการณ์ แล้วก็เป็นการบันทึกเป็นไดอารี่ของเราเอาไว้ เก็บเอาไว้ อย่างผมเนี่ยทำงานทางด้านซ่อมกล้องเนี่ย ผมก็จะ ทำไว้เป็นเหมือนกับเป็น memo เป็นไดอารี่ของผมเองเอาไว้เหมือนกัน กันลืมนะฮะ รุ่นไหนที่นานๆทำทีพอมาเปิดดู เปิดทำแล้วบางทีมันก็ลืมเหมือนกัน ได้มาเปิด ของตัวเองดูก็ช่วยได้เยอะ เนี่ยไอ้เจ้าอุปกรณ์เล็กๆพวกเนี้ยมันมีประโยชน์มาก ขึ้นเครื่องบินก็เอาขึ้นได้นะครับ บางสถานที่ในต่างประเทศห้ามเอาไม้ selfie เข้าไป ถ้าอยู่ในรูปทรงอย่างนี้ก็มัก จะผ่านด้วยนะ อย่างผมไปเที่ยวถ้ำที่ญี่ปุ่นในบางแห่งเนี่ยเขาห้ามนำ tripod หรือนำขาตั้งกล้องเข้าไป เพราะไปตั้งแล้วมันเกะกะทางเดิน มันทำให้ ไปกีดขวางคนอื่นเขา ที่มันในถ้ำมันก็แคบมันก็มืดอยู่แล้ว ไปขวางยิ่งอันตรายเขา ก็ไม่ให้เอาเข้าไป ก็เอาอย่างนี้เข้าไป มันก็ช่วยได้ถึงเราไม่ได้ตั้งลงกับพื้น แค่ถือประคองไว้อย่างเงี้ย มันก็อย่างที่ทำให้ดูเนี่ย มันก็ช่วยได้เยอะแล้วนะครับ นิ่งได้เยอะขึ้นมามากเลย ไม่ต้องตั้งกับพื้นก็ได้ แต่ว่าถ้ามีโอกาส นะตั้งกับพื้น หรือว่าเราต้องการจะนั่งถ่ายนั่งคุยอย่างเงี้ยอย่างที่ผมใช้อยู่เวลาเนี้ย ไม่ต้องลงทุนเยอะ คือท่านมีแค่ตัวนี้ ตัวหนึ่งโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งโทรศัพท์สมัยนี้ถ่าย Full High Def 1920x1080 ได้หมด แล้วคุณภาพเนี่ยโอเคเลย โดยเฉพาะโทรศัพท์รุ่นระดับหมื่นต้นๆนะหรือ 8-9 พันเกือบเกือบหมื่นเนี่ย ดีทุกตัวฮะดีทุกตัวถ้าเผื่อเรา รู้จักใช้นะแสงดีๆเนี่ยเลือกสภาพแสงที่ดีที่เหมาะสมเนี่ยนอกจากไปเจอสภาพแสงที่มันแย่จริงๆอะไรอย่างนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็อาจจะ ลดลงไปหรือว่า ถ้าไปเจองานแบบนั้นบ่อยๆ เราพอมีรายได้แล้วเราค่อยๆซื้อกล้องเป็นเรื่องเป็นราวก็ได้นะครับ ยูทูบเบอร์เงินล้านต้องเรียกว่าเงินล้านเลยเพราะรายได้ต่อปีก็เป็นล้านเนี่ย มากมายหลายท่านเลยที่ผมรู้จักเนี่ย ใช้ มือถือมาตลอดนะไม่ได้ iPhone ไม่ได้อะไรด้วย Android เครื่องละ 8-9 พันนี่แหละเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ไมโครโฟนก็ไม่ได้ซื้อใช้ไอ้เจ้า Small Talk เนี่ยเสียบเข้ากับ <laughs> ตัวเครื่องแล้วก็ใช้ไมค์ของ Small Talk นี่แหละเป็นตัวนั้นแล้วก็นั่งคุยเขาอาจจะมองว่าเขาขายหน้าตาดีอยู่หรือเปล่าไม่ใช่นะบางคนก็หน้าตาไม่เท่าไหร่ อย่างพวกคลิปสไตล์เล่าเรื่องนะเล่าเรื่องของพวก ที่ไปทำงานต่างประเทศอะไรพวกนี้ผมเคยเห็นมีคนสนใจเยอะเลยไม่จำเป็นต้องของแพงของแพงช่วยเราได้จริงฮะช่วยให้เรางานเราดีงานเรา เลิศประเสริฐศรีขึ้นมาได้ ก็มีส่วนจริงแต่ว่าไอเดีย content เทคนิคการนำเสนออะไรต่างๆพวกนี้สำคัญกว่าอุปกรณ์เล็กๆพวกนี้เพียงพอแล้วเริ่มต้นเนี่ยขอมีแค่นี้ มี ขาตั้งสักตัวหนึ่งคือภาพไม่เหวี่ยงไม่ไหวไม่วูบวาบมีหัวจับ มั่นคงดีๆสักตัวหนึ่งนะฮะ พอละ step ต่อไป หาไมค์ไมค์เดี๋ยวผมมี wireless ถูกๆดีๆมาแนะนำหรือว่าถ้า ไม่อยาก ลงทุนในหลักพันก็มีไมค์หลักร้อยนะเคยลงไว้แล้วด้วยนะผมเคยทำไว้แล้วเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ Boya เป็น Boya ที่แบบเสียบสายใช้กับกล้อง DSLR ก็ได้ใช้กับกล้อง mirrorless ก็ได้ใช้กับมือถือก็ได้ ตัวนั้นดีมากๆเหมือนกันไมค์ Boya หรือ save cost ไปอีกอย่างที่บอกไมค์ Small Talk ที่แถมมากับเครื่องซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแถมกันแล้วแค่นี้แหละทำเงินแล้วนะคิด content ให้ดีคิด content ให้เหมาะสมก็ ใช้ได้ถมเถไปแล้วเดี๋ยวต่อไป มีปัจจัยมี budget ค่อยเพิ่ม พวกไฟลูกนี้ก็หลักร้อยมันไม่กี่ตังค์นะถูกๆตัวนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะ Ulanzi VL 49 RGB ตัวนี้ปรับแสงสีได้หลายสีด้วยเวลานั่งคุยแบบ ในบ้านในสถานที่เนี่ยเราใช้ ไอเนี่ยดวงเดียวแล้วก็ปรับ ยิงปรับเป็นสีต่างๆยิงเข้าฉากนะวันนี้ฉากเราจะเป็นสีน้ำเงินฉากเราจะเป็นสีชมพูอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนตามสีได้เลยฮะใช้ผ้าขาวผืนเดียวแล้วก็ใช้สีจากแสงไฟพวกนี้มาย้อม เปลี่ยนบรรยากาศได้ไม่แนะนำให้มือใหม่ใช้อย่างนี้เพราะว่าอย่างนี้มันจะค่อนข้างจะฟิกไปหน่อยแล้วก็ยืดได้แค่นี้ มันไปไหนไม่ได้แล้วมันเหมาะสำหรับเดินเที่ยวอย่างเดียวมากกว่าแต่ถ้าใช้อเนกประสงค์จริงๆเนี่ยอย่างนี้เหมาะสมมากกว่ากางตั้งได้อย่างที่ทำให้ดูเมื่อกี้แล้ว ยืดออกมาเป็นไม้ selfie ได้อย่างนี้นะครับ เอาเป็นขาตั้ง เตี้ยขาตั้งสูงอะไรได้หมดเลยนะก็ฝากเอาไว้ให้ เป็นข้อคิดนะครับสำหรับท่านที่จะ สนใจเอาไว้ใช้ท่องเที่ยวหรือว่าจะเอามาทำงานสาย content สายยูทูบเบอร์ก็เหมาะทั้งนั้นเลย ขอให้มีความสุขกับการท่องเที่ยวการเดินทางนะตอนนี้เราก็เริ่มเปิดประเทศกันบ้างแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับรบกวนช่วยกด Subscribe กดติดตามช่องของเราแล้วก็กดติดตามแฟนเพจของ Fix Camera ทาง Facebook ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ